วันนี้ดีใจมากค่ะ แม่บอกว่าหน่อไม้ออกแล้ว Memo ก็รีบมาที่ต้นไผ่เลยนะคะ นี่มันออกสูงมาก Memo ก็จะมาเก็บอันที่ยังไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะ จะบอกว่าคือผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวค่ะ สูงขึ้นเร็วมากๆเลย หน่อตรงนี้นะคะ มันจะออกเยอะทุกปีค่ะ รสชาติมันก็จะหวานนะคะ แล้วเรียกในภาษากะเหรี่ยงว่าวากลื้อค่ะ บอวากลื้อนะคะ จะใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ Memo ชอบกินมากๆเลย ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆเขาเรียกว่าหน่ออะไรนะคะ หรือว่าไผ่อะไรบ้าง ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ละปี แม่บอกว่าต้องเก็บไว้เยอะๆเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้นมันจะบางแถวๆนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ที่สองแล้วนะคะ เราจะเก็บไปประมาณสองสามอันนะคะ เอาไปฝากไว้ให้กับญาติๆด้วยค่ะ นี่เลย Memo ก็เก็บไปสามอันแล้วนะคะ จะแบกกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็ใส่หมวก อันนี้ซื้อมานะคะ จะบอกว่าชอบใส่เหมือนกัน นี่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ Memo ก็จะมาก่อไฟเพื่อที่จะมาเตรียมต้มหน่อค่ะ Memo จะมาทำเป็นหน่อไม้ต้มนะคะ เพื่อเอาไว้จิ้มกับน้ำพริกดำค่ะ นี่ก็จะต้มใส่หม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ยกเยอะไม่ไหวค่ะ ก็อยู่บ้านคนเดียวนะคะ Memo ก็จะทำในสิ่งที่ทำได้ค่ะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ที่เราแช่ไว้ 3 คืนแล้วนะคะ มันก็จะออกเปรี้ยวๆค่ะ แม่จะชอบกินแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะทำให้พ่อกับแม่กินค่ะ จะเป็นหน่อเปรี้ยวต้มนะคะ และ Memo ก็จะมาเตรียมน้ำพริกดำ ใส่น้ำปูดำเป็นแบบปูดำเจนะคะ นี่ค่ะ ผสมกัน จะเอามาจิ้มกับน้ำพริกวันนี้เลย ก็มีน้ำพริกข่า น้ำพริกดำด้วยนะคะ ตอนนี้แกงก็ใกล้จะสุกแล้ว Memo ก็จะใส่ปลาร้าของพี่ลาเซพอนะคะ หอมมากเลย และอันนี้ก็คือใบโหระพาค่ะ ตำอันนี้ไปนะคะ เราเรียกภาษากะเหรี่ยงว่าตะลึซะค่ะ Memo ไม่รู้ภาษาไทยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือพริกไปนิดนึง หน้าตาก็จะประมาณนี้ เราจะไม่ใส่อะไรเยอะแยะนะคะ แกงของเรา และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบตองหอมค่ะ เพิ่มความอร่อยให้กับแกงค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วก็ใส่ชูรสนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความอร่อย หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย มันจะไม่ค่อยน่ากินมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราแกงแบบธรรมชาตินะคะ อีกอย่างคือพ่อแม่อาจจะชอบกินแบบนี้ ถ้าใส่กะทิเนี่ยพ่อกับแม่หนูจะไม่ชอบกินค่ะ นี่ เอาหน่อต้มมาจิ้มกับพริกข่าคือเข้ากันมาก คุณแม่ก็ชอบกินเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วมาจิ้มกับน้ำพริกดำที่ใส่น้ำปูด้วยนะคะ อร่อยมากทุกคน มันเข้ากันมากๆเลย อยากมากินด้วยกันไหมคะทุกคน ใครที่ได้น้ำพริกดำ น้ำพริกข่า Memo ไปแล้วนะคะ ลองมาจิ้มกับหน่อต้มแบบนี้จะเข้ากันมากๆเลย นี่ค่ะ อร่อยทุกคำเลย ก็นี่แหละค่ะ ได้กินหน่อไม้สมใจแล้วนะคะ